สวัสดีครับผมทุกูอยู่กับผมช่องสมายยูทูปนะครับวันนี้ผมมาในช่องใหม่ครับผมนะฮะใครมาเจอคลิปนี้ก็ติดตามนะฮะติดตามคลิปผมด้วยนะครับผมติดตามช่องใหม่ของผมด้วยนะครับช่องใหม่ของผมวะรครับผมวิถีชีวิตของของผมรักกระเรียนนะครับผมใครมาเจอคลิปนี้ก็ติดตามฮะอย่าลืมติดตามช่องใหม่ของผมนะครับตอนนี้ผมกำลังแต่มตัวไปงานปีใหม่รักกระเรียนแต่ว่าผมมาสายแล้วครับผมไม่อาจจะมาไม่ทันเป็นบ้านสวนนะมาไม่ทันเป็นบ้านสวน นะครับผมเรา,าจะไปดูสิว,วิถีชีวิตโรงแรมที่เป็นยังไงบ้างครับทุกคนวิถีชีวิตของโรงแรมที่นี่เป็นยังไงบ้างไ,าไปดูเิตอนนี้เช้าอากาศดีมากเลยผมผมต้องเต้นตัว งานผมมางานที่นี่ผมต้องแต่งตัวมีชุกกระเหรี่ยงนิดหน่อยครับทุกคนแต่ว่าผมมาสายมาผมไม่ทำที่เขาเชิญผมชาขึ้นเสานะครับผมมาสายผมมาไม่ทันเออเลิกเหอแลิกทอมแม่เหรอลี่ทอมลอยนี่คือฮักกระเลียน เรามาไม่ทานของงานลานเชิญของชาติขึ้นเสาที่นี่ไม่ชองอาหารบีแล้วก็เคงยูที่นี่รับกันเรียงคนเยอะมากมีระมาร่วงาเยอะมากเขาเรียกให้เราไปแล้วเราไปทำอะไรทานอกับจีเป็นทำงพาชราธรรมาบจกับเค u ยู่ แลกของบ้านซาๆเนาะแม่ก็รู้แต่อีสานอมุพาผู้เวฉลาดสมาร์ทอ่อนแต่งอ่ะเวพันธุ์นี้ก็ทายผมมันนี่เหรอปองเล่นนี่แหละคือจะชูแล้วเนาะแม่มาดูอ่ะเนาะแต่งอยากชอบเลยชอบหือจะปังอยู่เนาะดูหมาหล่ออดีกาเนาะค่ะบ้าขุบ้าของรอบเธออีกูมาหม่องๆล่ะกูหาดูของๆเลยแม่อ่ะค่ะบ้าขุรอบ ไอ้โอยแม่อ่ะมึงกะดิเยรเลวะมวยอ่ะบาน้องเลยแจกบุญอ่าจะบานเนาะปลื้บปิริกะดูอ่อนดิฉน่อยาบ่พาพ่นเน่ชะมาบานเลยบ่พาพ่นเน่เปิ่ดดูกันผ่อหรอรองผ่อไห้อะท่องท่องหรอให้คิดขอกันเนาะกระดองจะร้องได้ร้องของหลอดได้อ่ะบานดิทำยังหนอแบบเปิ่ดดูกันผ่อเปิ่ดดูกันผ่อคือแจกบุญอ่ะตรงอย่าธรรมดาดิฉน่อยาติแคบุญมันเน่ตู่ จะมาไปก็เนาะละกาละกาเลโอตะกาบาดูละบาลอะกันขะอะเนาะดูโหอาจารย์เนาะเปิ้นน้ออะเปิ้นอยู่โดนตึกชื่อเอาใหม่โหยเนี่ยก็จําได้บ้านเราแลไม่หล่อดิขะม้านุหอบเนี่ยซะปะกูนน่ะอยากทายมุซาเนี่ยเคยก็แลเนี่ยน้อมไม่ได้ถ้าบ้าตาน้องแลมุปาเอาต่ายเว้ยผู้คงเอาตาบ้าตาที่ขาว အော်တော့လုံးလုံးစကိုင်းမွေဝဲစီဝဒစီဥပဒေဌာနချုပ်ဘုံမင်းကြီးဦးစိုးဝင်လှိုင်စရွေလကဂျာကိုဂျိုက်တာဘာတူတူလေးစီလိုဆိုင်စတန့်စလဲနိုင်လိဒေါမင်းလဘဝဲဒါဆူခီဒေါနူယာကိုရှင်လူကြီးဘာကညာနီသောသောမင်းနိနဲ့လားမင်းဘာကညာကလွတ်လားစီစုတ်ဒဲဆူအတ္တပါပလာထောဝဲဒါလား ဘာကညောကလူဟဲနူလာတော့အိုဆိုဝဲတာဖဲကောအီအဖူမူလဟိုဝဲတာဆူခီဒိုနူယာခူးရှိလွနီနဲလောဟဲကညောကလူနီတော့သာဘဲဝါကညောကလူနီတော့သာအမွနီဤယစီယစီဘလဘယမဂလူကောနာတပါလောအိုတော့တတိဆိုအထောနတိုင်ရဲ့ဘွားကလေးတဖာချီကော့တဆောရကမောတော့ဘာတိကောအီလော ปินดาปดปรากฏลุลอเกาะอะกลือกลือนี่หรอชิบอก็บ่กำลาชิบอก็บ่กลือทุกตะผาอะดูแลสิหรอเยโชตนไทยชาวตองมุนนี่มึงมึงพ่อฟ้ากำลาโก๋ลายดีไซน์มึงนี่อยู่มวยเวดาตนไทยตาไทยมีชื่อหน่วยยาโหจิลีในตองลาวง องเลย้องชายวละในทุ่เวียก้ที่ดีไมเวยาอาเลยช้อนชายช่องกอนนี้ก็ขหย่าไม่ร้ชอเว้ยเาไม่อบลย้าวเนีย้่งเวียเขามาชนอรบอยงเรามาดูชนผู้น้องตะเรียง ที่ผ่าฟางังนอดอีผู้นำคือผุ้นำกเกลียในอดีตทาปัจจุบัในในอดีตแน่ๆคนนี้หน้าอะไรบงน่านจะรู้จัก

แก่งอยู่วันนั้นแก่งอยู่ทำบงิจียแล้วแก่งอยู่มันก็มาร่วมงาน้วยกันนะดีกูไม่มีใครทะเลาะกันยินกันนะดูเจอใครมั้ดู

จ <Okay. S 2> ิ่น,นี่ทำข้าวซุ้มประตูสถานที่สำหรับไว้จัดงานปีใหม่งาในหมู่บ้าน <Okay. S 2> ผมจะกลับแล้วนะทุกคน ผมกลับแล้วครับทุกคนงานนี่การเก่าวสุดทวโรน์ในงานผมผมไม่รอแล้วนะฮะเพราะว่าคนอีกนานนะคิดว่านี่คืองานปีใหม่รัตเกรียงประจำหมู่บ้านทุกๆปีนะฮะก่อนจะถึงปีใหม่นะครับก่อนถึงปีใหม่หนึ่งหวังก็เป็นปีใหม่แน่เนาะก็เปม,มาปีใหม่ นะที่หม,มู่บ้านที่ผมอยู่ก็คือหม,มู่บ้านกระจูดนะครับทุกคนหม,มู่บ้านกระจูดนะครับหม,มู่บ้านกระจูดละกะลเลียมเมืองไลน์บอยในนะครับทุกคนเมืองไลน์บอยตอนนี้ผมจะกลับแล้วครับผมมาไม่ทันการเชิญธงชาติขึ้นเสานะมาเชิญธงชาติขึ้นเสาผมมาไม่ทัน ผมก็เลยมาแค่เจอเอ,อสวัสดีครับผมทุกคนผมช่องสมัยยูทูบนะครับผม วันนี้ผมมาในฐานะช่องใหม่นะครับทุกคนแต่ว่าผมจะลงคลิปช่องเดิมเนาะช่องเก่าของผมเพราะช่องเก่าของผมมีปัญหาไม่สามารถสร้างรายได้ได้ครับเพราะว่าตอนที่เขาส่งอ e ีเมลมาส่งอ e ีเมลมาให้ผมทำตามเมื่อขายผมไม่ได้ทำตามเพราะว่าผมไม่ได้อ่านจีเมลเนาะมันก็เลยทำให้ช่องของผมไม่สามารถเปิไไดสร้างรายได้ได้นะครับทุกคนผมก็เลยย้ายช่องมาช่องใหม่นะช่องใหม่ก็คือ ใครมาเจอคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ช่องผมด้วยนะฮะช่องใหม่ก็คือวิถีชีวิตรักกระเลียนนะครับผมทีวีนะครับผมทุกคนวิถีชีวิตรักกระเลียนนะครับ,รรนะรบตอนนี้ผมมางานปีใหม่ไปจองหมู่บ้านตอนเช้านะแต่ผมมาไม่ถึงผมมาไม่ทางการเชริญทอมชาครึ่งเสานะในงานก็ประมาณนี้แหละครับทุกคนมีทหารหลายๆฝ่ายมาร่วมงานนะไม่มีการขัไม่มีความขัดแย้งไม่มีทะเลาะวิวาไม่มีการรดกันนะครับผมในงานก็คือสามารถกินกัน นะครับผมกล้องผมชอดด็อตดาน,นะฮะทุกคนโอเคครับผมถ่ายมาเจอคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ช่องใหม่ของผมด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม